สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันใน All New D-Max 19 Gear Auto นะครับ มาจัด Remap สเต็ปเริ่มต้นนะครับ วิ่งดีกว่าเดิมเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่คันนี้ไม่มีท่อพักด้วยนะครับ เป็นเดินหน้าเพลาเลยนะครับ ก็อาจจะต้นอาจจะช้านิดนึง ถ้ามีพักก็จะวิ่งกว่านี้สักหน่อยนะครับ แต่แบบนี้ก็จะได้เสียงลั่นๆหน่อยนะครับ All New 1900นะครับ เกียร์ออโต้จัด remap สเต็ปเริ่มต้นนะครับ รถเดิมๆท่อใบ สนใจติดต่อได้ครับ Benz Racing Phuket Team remap TunebyAot 0902234072 ครับ แรงทนประหยัดแรงครบจบที่เดียว รถเดิมๆก็แรงได้ทำมาเยอะก็แรงได้ขอบคุณครับ